หมาคือ
สมาชิกคนสำคัญ
สมาชิกคนหนึ่งในบ้าน
เป็นเหมือนลูกคนหนึ่งเลย
เหมือนหัวใจของเราเลยอ่ะ แม่ชื่อโอมนะคะ อยู่บ้านเดี่ยวค่ะ
ชื่อแบงค์ครับอยู่บ้านครับ
ชื่อขวัญค่ะอยู่คอนโดค่ะ
ชื่อครอบครัวอยู่บ้าน
มินเลียนค่ะ เป็นพันธุ์โกลเด้นอายุห้าขวบแล้วค่ะ
โซจูครับผมเป็นพันธุ์ dalmatian อายุสองขวบครึ่ง
ชื่อเดอะฮักค่ะพันธุ์ french bulldog อายุห้าขวบ
ชื่อพีเคครับเป็น french bulldog อายุสามขวบ
ว้าย
น่ารักตัวอ้วนกลมยิ้มง่ายยิ้มเก่ง
ตลกอะค่ะแบบพอเห็นหน้าเรารู้สึกแบบหายเครียด
เป็นพันธุ์ที่แฟนชอบเขาซนแล้วก็ขี้อ้อนชอบเดินมาให้เกาะเขาชอบเดินมาให้นั่งตัก
เลี้ยงโกลเด้นมาตลอดเลยค่ะ ถ้าเวลาอยู่บ้านเขาก็จะค่อนข้างเรียบร้อย กินเก่ง เดินขับถ่ายอะไรเป็นเวลาค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงง่าย
ก็จะแบบเล่นดีกระโดดเล่นอะไรกับพ่อแม่นะ
french bulldog ไม่ทำอะไรนอกจากกินแล้วก็นอนค่ะตื่นมาเล่นบ้างนิดหน่อยค่ะใช่
พอเลี้ยงหมามันก็ถึงก็ต้องมีเวลาให้เขาหลักๆก็เป็นเรื่องเวลามากกว่า
เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเพื่อให้เหมาะกับชีวิตของเขามากขึ้น
ต้องเสียสละน่าจะเป็นพื้นที่อะค่ะที่แบบมี area ให้เขาได้เดินเล่นวิ่งเล่นอะไรบ้าง
น่าจะต้องเสียสละค่าไฟก่อนนะครับแรก เปิดแอร์ทั้งวัน
หลักๆน่าจะเป็นเรื่องเรื่องความสะอาดด้วยลักษณะพันธุ์เขาขนเยอะก็ต้องคอยเสียเวลาในการดูดฝุ่นเยอะหน่อย
ต้องดูแลเรื่องข้อสะโพกเป็นพิเศษ พื้นไม้ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ทั้งหลังให้เป็นแบบที่มันกันลื่น
เขาชอบกระโดดใส่เราจังหวะสองขาเขาจะอักเสบเอ็นแล้วอักเสบง่าย
จริงจังเลยนะบันไดบ้านอยากให้เป็นลิฟต์เพราะเขาไม่เดินขึ้นบันได
อืม อืม
เตียงนอนเนี่ยปัญหาคือเขาว่านอนกับเราเตียงมันสูงไงแล้วเขาก็จะแบบอยากจะขึ้นมานอนเราก็ต้องหาแบบทางลาดอะไรมาวางให้มันเกะกะ
ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เลี้ยงหมา เราก็แบบมีปูกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีสนามหญ้าที่เป็นเหมือนหญ้าจริง ซึ่งแบบจริงๆแล้วโกลเด้นอะไรเงี้ยจะชอบวิ่งเล่นชอบสนามหญ้าอะไรเงี้ย เราก็เลยเป็นปูหญ้าเทียมแทน แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีพื้นที่ที่เป็นสวนสีเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะชอบมาอยู่ข้างนอกมากขึ้นอะไรเงี้ยอืม
พื้นบ้านอยากได้พื้นบ้านที่ไม่ลื่นเพราะว่าน้องหมาอยู่กับพื้นลื่นๆแล้วเดี๋ยวขาเสีย
ที่เกี่ยวหมาน่าจะเป็นฝุ่นข้างบ้านเพราะหมาใหญ่มันต้องวิ่งอ่ะ
ไฟค่ะเป็นแบบโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เปิดแอร์ได้ทั้งวัน
ใช่
ห้องที่เป็นสัดส่วน คือเราเปิดแอร์ให้เขาตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็อยากได้พื้นที่เฉพาะที่เป็นของเขา แล้วก็อาจจะดูเรื่องส่วนกลาง เอ้ย อันเนี้ยเขา pet friendly ก็แปลว่าจะมีเพื่อนบ้านที่มีหมามาอยู่ด้วย เราก็จะใช้ส่วนกลางร่วมกันได้อย่างแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราเอาหมาเป็นหลักเลยค่ะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราเลี้ยงเขาเหมือนคนในครอบครัว
บ้านหลังนี้ที่เพิ่งซื้อที่ซื้อก็เพราะว่าต้องมีตัวจูต้องเลือกบ้านที่มีพื้นที่ด้านข้างเยอะเขาจะได้มีที่วิ่งเล่น
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพราะว่าเขาก็คือลูกคนหนึ่งของเรา
ถึงแม้น้องหมาจะมีอายุที่แบบว่าสั้นไม่ถึงแบบขนาดที่เราผ่อนบ้านแต่ว่าก็เขาก็คือสิ่งสำคัญนะคะ
น้อยๆในช่วงเวลาที่เป็นอายุของเขาอ่ะเราก็ต้องทำเลี้ยงเขาให้มันดีที่สุด
ก็เหมือนเป็นลูกเราเขาอารมณ์ดีเราก็อารมณ์ดีด้วย
สมมุติถ้าเราต้องเปลี่ยนแล้วเขายังมีชีวิตที่จะอยู่ร่วมกับเรา เราก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา
ลูกที่เป็นคนของเราได้ยังไงลูกที่เป็นหมาก็เป็นก็จะต้องได้อย่างนั้นเหมือนกัน
ทำงานเหนื่อยๆก็จะก็เวลามาเกาะเขาก็หายเหนื่อยเนี่ยเขาก็หายเหนื่อยเวลาก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนความสุขอีกหนึ่งอย่างครับ
หมาคือ เหมือนหัวใจของเราเลยอ่ะ คืออยู่กับเราไปตลอดอะไรเงี้ย เราก็รักเขามาก แล้วก็น่าจะเป็นแบบส่วนหนึ่งของเราไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ เป็นคนสำคัญ เป็นหัวใจของของเราเอง